สวัสดีครับพวกช่องลุงมนสายเฮงนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงมนเข้ามาปักต้นกฐินนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับให้ เอฟ ซี นะครับ ให้กับคุณวนิดานะครับ ก็เลยให้ตาชาญไปแลก แบงค์ร้อยดูนะครับผม
ครับครับ ไปซื้อชุดดารัตนะ
คอย
ชุดดารัต
คอย
รัดเด้ รัดไม่รัด
มีจัก สุดารัตน์
ของคุณวนิดานะครับ
อ๋ออีแจ๋ว
วนิดานะครับ
นี่บอกก่อนมันเป็นเล่นมันอยู่นี่บอก เพื่อนคอนไว้ทุ่มนะบักทักซินนะ โอ้ยจะถามคอยแต่จะมีหัวใจนะมะใจของคอยก็ยาก มา คอยเจ้าปิ่นคนส่งมาถาม
อืม
ซื้อบอกซื้อ
แจ๋ว
เดี๋ยว
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ได้กินยางพาราก็ขายกระบอกไปก่อนนะคะพี่ค่ะให้พี่ไหนที่สนใจนะกระบอกเนาะกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะพี่ขายกระบอกนะคะกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะถ้าพี่ไหนที่สนใจอยากจะสั่งกระบอกเนาะ
ลงมาหรอ
ก็สามารถ
ยังค่ะ
เอาเสื้อให้แน่นี่ เอาเอานี่มาแน่เนี่ยใบพัดเนี่ย
โอ้โหพันเลยบอก
อ่านี่นี่เจอเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวเลือกก็ได้ตัวเลือกก็ได้ มันมันเล็บไม่ได้เล็บไม่ได้
อ่า
แรกเลยนะแรกเลยนะอันนี้นะใบลอยนะ
นับเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
สิบ
อ้าว
ร้อยนะครับ
แล้วทีนี้จะปักด้วยที่นี้นะครับ ให้ให้ตาปักให้ไหม
ปักปักเลยครับปักเลยครับ ตาก็ตาก็จะยังไม่ได้ปักเลย
เอานะครับ
ตาก็จะแลกจะปักอยู่ตา อาจจะเป็นตอนเย็นตอนอะไร
นี่นะครับผม
เย็นนะครับ
นี่นะครับ เริ่มแล้วนะครับ
เอกพงศ์บอกว่าอะไร เอกพงศ์
ต้นแรกก่อนนะครับเห็นไหมเอ่ย
เลขประทัด
หกร้อยเท่าเลย
โอ้จัดแล้วนะครับ
เริ่มต้นแรกก่อนนะครับ นี่นะครับผม
เอาเลยเลยเลยนะครับ
หนึ่งร้อย ต้นที่สองนะครับ
ให้ให้ลุงมนปักต้นกฐินก่อนนะครับลุงมนกำลัง
สองร้อย
นะครับ
ต้นที่สามนะครับ ต้นที่สาม
ตาครับ
เห็นไหมเอ่ยต้นที่สาม
พระเก้าเอกพงศ์พระเก้า Channel โอ้เอกพงศ์พระเก้า Channel
ต้นที่สามนะครับ
ครับ
นะคะวิวนะคะเนาะ
หนูนกนะครับ หนูนก Channel นะครับแปดแปดสองครับโอ้โห เข้ากันเลย เข้ากันเลยแปดแปดสองกับเลขเลขของลุงพลนะครับ
ต้น
มิ้นโอ้หนูมิ้นเข้ามาเลยนะครับหนูมิ้น
ต้นที่สี่นะครับ
หนูมิ้นเข้ามาทักทายกับตาแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับหนูมิ้นครับ
ต้นที่สี่ต้นที่สี่
ตาก็ต้องไล่ดูเป็นก่อนนะครับ ไปดูเด้อที่ประทัดจุดวันนั้น เออใช่
ตาเขาปักซ้อนกันก็ได้หรือวะเนาะ
ได้
เนาะเออ
อ่า ถ้ามันถ้ามันเบิดอัน ถ้ามันเบิดอะฟ้าสว่างกันโลด
เออปักซ้อนกันซะนี่หรือเนาะ
อืม แนบแนบใช้กันเลยแนบใช้กันเลย
ปักแล้วโอเค แล้วก็ต้น
สำ เออ
ต้นที่ห้า
อ่า
ที พี Skin นะคะของ
สำเนียงนะครับ สำเนียง
สวัสดีพี่ทั้งหนึ่งร้อยท่านด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ตาเอาแป้งทา
ต้นที่หก
สวัสดีพี่ด้วยนะคะ
ไม่ทาละ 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 อาบน้ำเดี๋ยวก็อาบเย็นนี้ก็อาบน้ำเดี๋ยวยังไม่ได้อาบน้ำ แม่นาบอกว่ามากดให้แล้วค่ะ ขอบคุณนะครับแม่นาครับ แกบอกว่าคุณตา
วันนี้ได้มีโอกาสเมื่อวานก็มานะคะวันนี้ก็มานะคะได้มีโอกาส
อี ซี โอ วันนี้
พี่มาลีนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณ
คุม
บวกนะพี่มาไม้นะคะ
คุมแอดมินทำงาน
พี่คิวเอฟนะคะน้องมีคนน่ารัก
ใคร
ต้นที่เจ็ด
ใครใครเป็น อี ซี โอ ฮะ
โออิชิบ่
ว่าแก้วบอกว่า E E A C C O
เหลืออีกสองต้นนะครับ
C O C E A C E O C E O วันนี้คุมงานแอดมินเลยครับ ไม่รู้ความหมายเด้อ ตาไม่รู้ความหมาย C O หมายว่า
ต้นสุดท้ายนะครับ ต้นที่เก้า
เก้าต้น ครับ แล้วก็ยกมือสาธุเด้อของเจ้าเพื่อของเอ่อของ เอฟ ซี ครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขความเจริญนะครับทำได้ทำบุญ กฐินเก้าต้นนะครับ
ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้เป็น เป็นต้นกฐินนะครับ ถ้าเป็นกองกฐินก็จะทำมีเมงมีอะไรมีผ้าไตรนะครับอันนี้เป็นต้นกฐินนะครับ
อ่า บุญกุศลนี้นะครับก็ขอให้ส่งผลบุญไปแก่พี่วนิดานะครับ
ต้นกฐินคือเรา เราเอาเงินนะครับเอาเงินไปถวาย
พี่วนิดานะครับผม
เออเราทำเป็นต้นกฐินเป็นต้นดอกไม้นะครับ
ลุงมนจัดให้แล้วนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับโชคดีและสวัสดีครับ
แม่ย่าบอกว่าสวัสดีค่ะตามมากดให้แล้วค่ะ